สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะทับทิมนะคะจะมาทำส้มตำนะคะทับทิมนะคะได้เอาชูรสกับน้ำตาลนะคะ ใส่ไปแล้วนะคะก็จะเป็นผงๆเนาะแล้วก็จะเอามะเขือเทศใส่นะคะ
อันนี้
ใส่สองลูกพอนะคะ ทุกคนไม่ใส่เยอะนะ ถ้าผู้ใหญ่ใส่ห้าลูกหกลูกก็ได้นะคะ
อืม
ตามเลยค่ะแล้วก็ตำนะคะ
ระวังกระเด็นนะลูก อันนี้ตำไม่ได้นะระวัง
ตำยากหน่อยนะคะน้ำปลา
อันนี้น้ำปลา
พอแล้วค่ะ ก็ค่อยๆตามนี้นะคะ แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ
ตำไม่ได้
กระเทียมดอง พอแล้วค่ะ
ชั่วโมงนี้ตำไม่ได้ลูกกระเด็นใส่ตาลูก
ก็ตำเลยนะคะนี่นะคะ
เอาเยอะไหม
เอาเอาเอากำผู้ใหญ่สองกำพอ
อีกไหม
สองกำค่ะผู้ใหญ่
อ่า
โอเคค่ะ
ลืมมะนาว
แล้วก็ต้องรอมะนาวใส่กันนะคะ ใส่หมดทั้งลูกเลยก็ได้ค่ะ
อืม ให้อีกนิดนึง อ่ะ
พอแล้วค่ะ เราก็ต้องใช้ช้อนนะคะ คนไปข้างหน้า
อืมอืมทำเบาๆ
นะคะ
อย่างนั้นแหละ อืม อยากลองชุดชุดอย่าตำแรงอย่าตำแรงมันจะกระเด็น
รู้อยู่ค่ะ
อืม แบบเนี้ย หนูมองโคกสิลูก นี่เห็นไหม ช้าๆทำช้าๆ อ่า เดี๋ยวจะให้ชิม ของน้องทับทิมไม่ใส่พริกนะคะ ไม่ใส่กระเทียมด้วย เหมือนตำไทย
ใช่ค่ะ เหมือนตำไทยธรรมดาทั่วไป ถ้าพี่จะไม่หันหัวนะคะ ถ้าหันหัวมันจะเห็นแสงค่ะ
<laughs>
แสงของเขาเรียกอะไรนะคะ หน้าต่าง
หน้าต่าง แสงเข้าหน้าต่าง ตอนนี้เกือบเก้าโมงเช้า
เนี่ยเห็นไหมคะเงินแสงค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ
วันหยุดสงกรานต์ไปไหนกันคะ น้องทับทิมอยู่บ้านนะ
อยู่บ้านแล้วก็จะไป
น้องกลัวโควิด
แล้วก็จะไปไหนนะ
ไม่ไป
ไป
เดี๋ยวดูก่อน ได้ไหม เปรี้ยวหวานเค็มหรือพอดี
เค็มนิดหน่อย
อาชิมน้ำมันนี่ เอาปากมา เค็มใช่ไหม
เค็ม
ใส่น้ำตาลเนาะ
ทำไมเมื่อกี้มันหวานทำไมข้างนอกมันเค็มอ่ะ
ต้องโขลกให้เครื่องมันเข้ากัน อันนี้น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ทำให้เข้ากัน น้องทับทิมกินส้มตำได้นะคะ แต่จะเป็นส้มตำแบบไม่ใส่พริก แล้วน้องก็จะกินขนมจีนกับส้มตำได้เยอะมาก
บ้าทับทิม แต่อันนี้วันนี้ขอขอไม่กินขนมจีนนะคะ
เอาเหรอ
ขอไม่กินขนมจีน
แป๊บนึงนะ ดมทำไมไม่มีปลาร้าหรอก
แม่
ชิมให้
ชิมให้ลูกชิมนะ
อืมโอเคโอเค
ทับทิมเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้นะคะ
ใช้ได้ใช้ได้ อร่อยค่ะทุกคนเหมือนตำไทย อร่อยมาก
จะหมดคลิปแล้วแม่
บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อน ตักโชว์ก่อน
เราขอตักเราขอตัก ได้ไหม <gasps> เทเลยนะคะทุกคน เร็วๆแม่เดี๋ยวหมดคลิป
<laughs> เอาอวดค่ะอวดอวดอวด
นี่ค่ะตำของทับทิมนี่
เอาไปใกล้ๆ โอ้เหียค่ะ
หอมหอมค่ะ หอมไหมคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย